สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงไก่และรักในไก่กีฬานะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขุนเดชฟาร์มหลังบ้าน วันนี้ก็จะมาตอบคำถามพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่โทรกันสอบถามเข้ามาหรือคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าเป็นอย่างข้อหนึ่งเป็นอย่างต้องลายบีดนะครับ ข้อสอง เป็นอย่างต้องใจ ลูกสาวขุนศึกสี่ห้าตัวนี้ตัวนะฮะ สายฟ้าอองตวนไอ้มูบไอ้เขาไอ้รถถังนะครับ แล้ว ถามว่า ลายบีดใช้ในสนามจริงได้ก่อนะครับ ข้อแรกนะครับลายบีดนะฮะ ผมต้องการเก็บสายเลือดนะครับเก็บสายเลือดทับตอแดงไว้นะครับเพราะว่า <coughs> จันนี่เป็นจันหลานนะครับจันหลานทับตอแดงนะครับ จันหลานทับตอแดงก็คือถ้าเราผสมกันไปเรื่อยๆนะฮะ สายเลือดมันก็จะจางไปจางไปนะครับ อ่า ผมก็จัดการลายบีดไว้นะครับ ลายบีดไว้นะฮะ เพราะ สี่ขุนศึกห้าขุนศึกนี่ เป็นหลานทับตอแดงนะครับเป็นหลานทับตอแดงนะฮะ ผมก็จะลายบิดเก็บไว้เอา เอาสายฟ้าไปผสมกับกู้เกิดไอ้ตวนนะครับเอาสายฟ้าไปผสมกู้เกิด ไอ้มูบ เอ็ม สิบหก นะ เอาไอ้สายฟ้าไปผสมกับไอ้รถถังนะฮะ อ่าแล้วเอาไอ้ตวนผสมกับ กู้เกิดสายฟ้านะครับสลับไปสลับมานะครับ อ่าส่วนมากจะเน้นไปที่สายฟ้ากับอองตวนนะ นะครับผมก็ จะพยายาม นะลายบิดเก็บสายเลือดเอาไว้นะฮะเพราะมันมันจะถ้าสมทับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะจางไปจางไปนะฮะ ข้อที่สองก็คือเป็นอย่างต้องใจสี่ตัวสี่ขุนศึกห้าขุนศึกนี่ เพราะว่า สี่ห้าตัวนี้เขาผ่านสนามจริงมาหมดแล้วนะฮะผลงานดีเก่งทุกตัวนะฮะ แล้ว ผมต้องลายบีดไว้เพราะ ความเก่งของแต่ละตัวบ่เหมือนกันนะฮะ แล้วสรีระร่างกายของทุกตัว บ่เหมือนกันนะครับอย่างไอ้มูบ เอ็ม สิบหก ออดออกเตี้ยๆหน่อยครับตีได้ถึงมาถึงเชิงนะ อ่าสายฟ้าก็หุ่นดีแล้วเปิ้ลคงไว้นะครับไอ้อองตวนหุ่นดีนะครับคงไว้คงลูกสาวเขาไว้สองตัวนะฮะ ไอ้รถถังก็ตีได้ถึงมาถึงเชิงนะไอ้เข้ามันตีได้แต่ พม่านะครับเชิงตีบ่ค่อยเก่งเท่าใดนะครับ ตอนนี้แล้วแต่ละตัวนะสรีระเขาต่างกัน อันนี้เป็นจินตนาการนะครับ ที่ผมลายบีดห้าทุนซึกนี่นะ เป็นจินตนาการของผมล้วนๆนะครับ อ่ารักษาสายเลือดกว่าส่วนหนึ่งนะครับ อ่ารักษาสายเลือดกว่าส่วนหนึ่งลายบีดเอาความเก่งของเขา แต่ละตัวรูปร่างสรีระร่างกายของแต่ละตัวเอามารวมกันนะฮะ อ่าอันนี้เป็นจินตนาการนะครับอ่า สำหรับ FC นะครับพี่น้องเกษตรกรที่มาคอมเมนต์ถามผมว่าลายบิด ใช้ในสนามจริงได้ก่อนะครับ ส่วนตัวผม บอกว่าได้นะครับ ก็ ลุงก็ยังใช้ลายบิด นะครับ ทำการแข่งขันอยู่นะฮะ อย่างลูกกับสายฟ้านะครับ ทุกวันนี้ลุงก็ใช้ลูกกับสายฟ้า ที่ไปกับผสมกับอ่า น้าของสายฟ้านะครับ อืมน้าน้าสาวนะครับ คือ น้องแม่นะครับน้องแม่สายฟ้านะครับส่วนสายฟ้านี่เป็น สายแม่เสลียงนะครับสายแม่แดงแม่เสลียง ไอ้รถถัง รถถังเป็นสาย แม่ อยุธยานะครับ ไอ้องตวนเป็นสาย ผู้สาพะเยานะครับ แม่ของเขานะครับ ไอ้มูบ เอ็ม สิบหก นี่เป็นสายมูบแม่เสลียงเหมือนกันนะครับ ตั้งตัวก็ตั้งแม่เขาเป็นญาติกันหมดนะครับ ชุดนี้นะ สี่ห้าตัวแม่เขาแม่เขาเนี่ยเป็นญาติกันหมดนะครับเพราะว่า เป็นลูกไอ้ สาเทพบุตรนะครับไอ้สาเทพบุตรเป็นเราหมุบแม่เสลียงนะฮะ เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นลายบีด ทั้งป่อทั้งแม่นะครับ แต่อินบีดนี่มาแนะนำนะครับอินบีดนี่ กว่าจะใหญ่มานี่ลำบากนะครับแต่ลายบีดนี่สามารถเอาไปตีได้ครับ ถ้าใคร สุดท้ายแล้วก็สรุปนะสรุปนะผมลายบีด ต้องการโครงสายเลือด ทับตัวแดงไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ บคลิปนี้ก็คงจะเรียนให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้ทราบกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับหวังว่าพี่น้องเกษตรกร คงจะชี้ ได้ยินได้ยินคลิปนี้แล้วก็จะได้รู้นะครับรู้ความหมาย ว่าเป็นอย่างผมต้องทำแบบนี้นะครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็จะแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้ทราบกันเพียงแค่นี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมือตุยนะครับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับขุนเดชฟาร์มหลังบ้านไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ